ผู้ซอย ลอยแรงเป้าได้ เอาจังไดล่ะพี่อายผู้มานั่งฟังลำแม่เจ้ามีคนปองไปนัวตนอาย น้องยังหมายใจด้วยตนพี่ชายผู้มาลำ แม่ฉันคนใต้ตำบ่มีคนมักน้องปองซ้อนแม่นพนางเออ พี่น้องเออ
ภายในฉินที่กวกอยู่เทือกเขาไก่ลา ข้าคือจอมกุดไผ่เนาอย่างนางเสวย ชื่อว่าไก่ลาข้าวพญาทานจอมเมือง
สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามนะครับแล้วก็รับชมนะครับ
มเหสีเพียงสาวข้าแม่นมเป็นเจ้า ข้าพเจ้าคือพญาไก่ลา
แฟนเพจหมอลำซิ
เป็นพญาขุนโอ้ครองเมืองกุดทางม่วง
ขอนแก่นซิตี้นะครับ
มีพระมเหสีก็คือพระมเหสีทิพเนตร และ
บรรยากาศสดๆครับกับงานหกสิบปี
โอรสทั้งสามพระองค์นั้นคือเวนไต สุบัติสุวรรณกาย
มขนะครับ
และก็ลูกสาวแสนสวยทั้งสองนาง
หน้าเวทีหมอลำประถมบันเทิงศิลป์นะครับ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจะมีแก่เจ้าเธอ ที่พระเนตรเอ้ย เมื่อมีมาเผาพี่นะเจ้ามีเรื่องอย่างกันนะ
บรรยากาศสดๆเลยนะครับ
เสด็จพี หม่อมฉันอยากให้ลูกของท่านแต่งงานสี เพราะหม่อมฉันกลัวว่า ถ้าหากลูกลงไปเล่นในเมืองมนุษย์จะไปพบพ่อผู้ที่จากเมืองมนุษย์มาพวกว่าจะเดือดร้อนนะเพคะเสด็จพี
โอ้ที่พระเนตรเอ้ยเรื่องนี้พี่ก็คิดอยู่คือกันแต่ว่าหากเขามาพี่น่ะสิเป็นคนถามเขาเองนะที่พระเนตรนะ
ถามลูกนะเด็ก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 
เป็นอย่างกันลูกเออาลูกเป็นอย่างกันลูก
คนเยอะมากเลยนะครับ
นี่เรื่องไหนเราสู่ความแม่พ่อกับลูก
เด็กพ่อเด็กแม่น่ะ รอมาว่า เด็กพี่ไม่ใจน่ะบอกว่ามันจะคนที่ไม่ได้ ลูกเป็นไปก็ได้เดี๋ยวลูกนะเดี๋ยวไปหาเพื่อนไก่เมื่อเนี่ยสิถามถึงลูกแต่เด็ก
เป็นแล้วเพคะถามมาก็เสียถามก็เคยบินโป๊ะโป๊ะก็เลยไปคุกกลางๆก็ได้บินได้เพคะจริงค่ะ
ยอมประกอบเดือนเขาถวายทนองเกษตร ผู้กำเนิดแห่งข่าวพระองค์เจ้าเยซูหม่อมฉันทั้งสามขอถวายบังคมเสด็จพ่อและเสด็จแม่พะยาค่ะ
ลูกของแม่ ฟังกระแสผ่าตาก่อนเหตุที่ พวกเจ้ากระไดใหญ่จะรุ่นนี้มาแล้ว ที่มาดูแบบนี้หาเลยก็เป็น พวกกับแม่ก็น่าปรึกษากันอยากให้พวกเจ้าไปพูดเป็นฟังเป็นฝาดูลูก
วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ
เสด็จแม่พะยาค่ะ ลูกขอทูลบาทถึงสองพระองค์แสนพิเศษ ข้าสิให้อยู่หลวงเครื่องปั่นมันดอก ถ้าเป็นลูกของความใจยังห่วงสองพระองค์ ขอท่านตรงใจยินห่วงพระองค์ไม่ต่ออีกแล้วพระองค์เสด็จพ่อเสด็จแม่
อยากพี่พบมาเลยนี่นะ อยากพี่เป็นอย่างเขาบอกมาอยู่กับเรากับเราแบบ เสด็จพี่นะบอกบอกคุณชมให้มาขอเสด็จพ่อเสด็จแม่ แล้วเสด็จพี่บอกแบบ เสด็จพ่อเลยนะ
ใจเย็น
บอกว่าฉันไม่ได้ไม่ได้พ่อบอกฉันไม่ได้บอกฉันไม่ได้
ที่ว่าดีสมัยก่อนใจเย็นๆก่อนผู้เพี้ยนตามใจผู้ยุเพียนผู้ตามใจผู้นั่นโอล่างของยังว่าจังสั่นเดโร
แม่นโบราณมันก็ว่าคือว่าน่ะนะแต่ว่ากันรักกูกูเจ้าน่ะมันแข็งแข็งเท่านั้นแหละ เอาบ่แข็งจังไหนตั้งว่าสองหลังที่ได้กระดูกล้วน อุ้ยมันบ่เป็นตะเบิ่งจักหน่อยเด้ลุย ๆเอาคือว่าจะสั่นไป คนเบิดโตพ่อเบิ่งแน่แต่จะล้มมัน อ่าครับ
ตกใจนะปู่นี่ที่ฉันไม่ใช่เด็กพ่อ
จัดการให้ คนบ่ได้บูลลี่บ่ได้บูลลี่
มึงบูลลี่กูเด็กวะมึงบูลลี่กูเด็กวะ
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้วะ
โอ้โห ฟ้า เสียงคือดังจังซั่น
ดังแบบไหน
ดังจังไหน ที่หามึงขับรถบอกสูบมันหลวมแล้ว พวกพวกพวกมันดังพวกมันก็ว่ากินนี่ กินที่เป็นเงินสู
มาหาพ่อกับแม่สิพากันไปใส่เลยลูกนะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะคือจังสี่ดอกพะยะค่ะพวกหม่อมฉันทั้งสาม ว่าสิลงไปเด่นยังเมืองมนุษย์โลกก็เลยสิมาทูลขอพระอนุญาตจากทั้งสองพระองค์ขอทั้งสองพระองค์อนุญาตให้ถอนพะยะค่ะ
ไปแม่กับว่ามาดอกลูก พ่อจะฝ่าไปฝ่ามา แต่พวกมอมฉันเนี่ยไปน้ำในบ่เพคะ
มีพนังการลงไปยังเมืองมนุษย์ครั้งนี้เราก็เล่นกีฬาที่มีชื่อว่าสกา
ค่ะ
ไม่เป็นกีฬาผู้ชายแท้ๆเขาเล่นกันตัวพนัง
ผู้ชายแท้ก็เล่นกันบ่ไหมคะ
เออมันเป็นกีฬาของผู้ชายแท้ๆสกานะ
เอาแล้วผู้ชายก็แท้แล้วไหมคะ
แม่ ผู้ชายคนแท้น่ะตีบอลเล่ เอาเรากันผู้หญิงก็แท้ลงไป ตีคิงเหมือนกันตัว มันตีก็ได้สิค่ะ จับจริงจับจริง พ่อที่เข้าใจ ไปเป้าไป
ไปน้ำนะไหมคะ เชิญเสด็จเป็นพระเด็จ พี่เอ๋ย ยังพี่จากไกลน้อง อย่าไปมองเสาไม้ อย่าไปดมดอกไม้พื้นบ้านพื้นเขาเด้อพี่เด้อ อย่าไปเอาดอกหวานบ้านเพิ่นมาบ้าน ให้เจ้าไว้สันเดียวดอกกระเจียวคนหัว น้องมีผัวตัวอายสิหลายใจไปนี้
คนเยอะมากเลยนะครับคืนนี้นะครับ
ปล่อยพี่อย่าคืน หากแต่นางผู้อยู่บ้าน สถานเขาได้เราคอยเอ่ย พี่ชายเอ่ย
บริเวณไก่เจ้าของหอพระบิดาและพี่น้องสัญจรลาสู่เมืองคนไปหัวสันไปหาเด่นพระกาพญาโลกทุกเสียงแม่เจ้าของข่าวตาเวทคอยให้เอ่ยขึ้นเด้อลูกเด้อ และเจ็บปวดขานปวดแอว เจ็บกว่าเยี่ยวกันบาดนี้ เจ็บอีหลี ป่านที่นี้ ได้ไหม ลาสี ละอายสิเหตุจังใด ดี เจ็บกว่านี้ กันที ตาย ออกบอนที่ยืนกับพี่สุดเอ็นฟีไอบันดีบ่ไม่ เยอะอายออกไปทุกที ไกลคำนี้ว่าอย่ามารักไร เลวเลวเลวกันไปหมดเยื่อใย ไม่อยากเจ็บ เจ็บนี้พอหากเรา อายหักเจ้ามันมาอายสำเร็จ คอยหาความรักเคยมี ก็รู้อยู่แล้วว่ามันหาไม่เจอเจ้าปวดใจแต่อายบ่หมดพักเพเสียใจรับเพได้จะเป็นกระดำพัน อีบอนพัน ใจหำพันนิ่งโล ลมพันโบ อยากให้กลับคืนหากันเด็กกี้คือจะมาบางบางไปฟังคำไอ้เขาอ่าน ไปให้อายบ่กอดอยากหา ใครนายบ่กอดอยากว่า ไปหัวใจอายบ่หาบ่ฟัง นานมาสังขานาเลกันก็ควรระวังอายตีระแวงเห็นใจอายคุณตายแล้วเห็นใจอายคุณตายแล้วคือป่าที่คนบอดข้างทางมุกก็บ่มี มา กว่านี้เจ็บกว่านี้อายก็คงเพียงตาย อาการเสียใจคนไม่อกหักเจ้าบ่รู้ดอกนา คนบนดิน คิดไม่เปลี่ยนเป็นแต่ความละหาน เจ็บลึกเจ็บนานทรมานอยากอยู่แต่เพียงลำพัง กินข้าวไอ้ก็กินบ่ลงกินน้ำไอ้ก็เค็มจอรอคิดอย่างต่อหรือสิอายบ่สั่งยานเจ้าเดียวอีหลีแล้วจังจังสิ่งที่ไอ้ว่ากับผู้เจ้าพังทนาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อายสิอยู่จังได โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ้าอายสิเป็นจังไดขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทั้งอายเป็นตายเรียอยู่ทั้งตายเป็นตายเรียอยู่มันก็ยังบ่หูที่เหลือใจดอกสำไร อยากแต่อายมันตายบ่มีเหลืออยากมันเลี้ยงมันหลอก อ่อนน้องบ่เก่ง เลว ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับคุณแม่น้ำเด็กครับเด้อ เมื่อพบทางตันอย่าดันทุรังเลยนะย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยบังดีหัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้ข่าวของดีที่นี้ยังเป็นถูกใจ ผู้ชายคนนั้นตั้งใจจะไปแน่นอนถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนได้เส้นทางเราเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกล ได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา
งานฮอดมาเอื้อนครับผมวันที่สิบเอ็ดนะครับ
เจ็บที่ทา ทางนั้นเป็นผู้ห่างในกันตกเป็นกันในไปใจต่อตกเป็นล้อแดงคือเจ้าตกเป็นต่อเขาเหยียบเขายำพ้นที่น้ำเลือดอายจะเคยตั้งตารอที่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายถึงรอยเท้าใครตั้งใจบัดไปลำลา ถึงพบ บนเรื่องและแค้นกันดาถึงเจ้าจะ ด้วยการย้ำยีหัวใจ แต่พอเห็นเธอนั้นโดนเขาหลอกความช้ำความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใยเห็นเธอเป็นคนความแค้นก็ลาลงไปเห็นเธอชั่วร้ายไม่คิดทำลายสามี นะ ยังเหลือบางแต่ความสงสารยังเห็นเจ้าเสียท่ายังเหลือบางแต่ความสงสารยังเห็นเจ้าเสียท่าบ้ารังตุมือเดินส่งตารางเดินตารางเห็นหัวดีเธอนี่เธอลาทางแก่เอาคนเดียวที่ขอเป็นคนซอยเนื้อไม่น้อยดำเกินอาสาลาสวนทางเมื่อเขาทำได้อย่ามัวเสียใจเลยนะย้อนมาเก็บทางมีคนที่คอยรักคืนเพราะเขายังเป็นสำรองนอนยามคืนที่เตรียมใจยืนรอคอย ยืนออกใจ เจ็บแต่ซอยหาทางแก่เจ็บแต่ซอยหาทางแก่เดียวถ้าแพ้เช็ดแก้มยังตรงหัวน้ำคนเดียวยังเดียวต่อกันก็จะมองเป็นน้ำตาเทียเวลากับเขามาบ้ามาผู้รักของเราตรงไปที่เตรียมหัวใจ อาภัย น้องเอ๋ เชื่อ เมียเราเมียเราเมียเรา เมียเรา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 